กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลแบบสบายๆนะครับซึ่งวันนี้เป็นคิวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากทีมชาติได้ผ่านพ้นไปซึ่งวันนี้ครับเป็นการวิเคราะห์คู่ระหว่างวัตฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลโดยวัตฟอร์ดนะครับเป็นการเปลี่ยนตัวกุนซือใหม่นะครับแต่หน้าเก่านะฮะคำบอร์ดในวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนานนะครับนั่นก็คือคาร์ดิโอลานิเอลี่นะครับ คาร์ดิโอลานิเอรี่นะครับซึ่งก็เคยคุมเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้เปิดบ้านวิกเกตโรดนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ก็วันนี้มาดูสภาพความพร้อมนะครับ11รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามแล้วก็บทวิเคราะห์จากทางสื่อของต่างประเทศนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับของกุนซือคาร์ดิโอลานิเนลี่นะครับ ก็จะมีผู้เล่นที่รับบาดเจ็บนะครับก็คือปีเตอร์ อิโตโบนะครับฟรานเชสโกเชียราดานะครับแล้วก็คริสเตนคาบาเซเล่นะครับ3คนนี้บาดเจ็บ แน่นอนนะครับไม่ได้ลงเล่นส่วนอีกคนหนึ่งต้องรอทดสอบความฟิตนั่นก็คือโจโจคิงนะฮะ ในตำแหน่งซูน่านะครับ ส่วน ทีมนิวล่าสุดนะครับ โดยเซนเตอร์แบ็กนะครับถ้าหาก ไรนี่เอลี่นะครับไม่สามารถใช้เซนเตอร์แบ็ก2คนนะฮะนั่นก็คือคาบาเซเล่กับฟรานเชสโกเชราตานะครับได้ทั้งสองคนนี้เนี่ย ก็จะเป็นหน้าที่ของ นิโคไล เอ็นคูลูนะครับซึ่งจะ รับบท เล่นเป็นกองหลังเซนเตอร์นะครับนิโคไลเอ็นคูลูนะฮะ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆพร้อมรบกันหมดนะครับ ก็จะมีโจโชคิงนะครับที่ รอทดสอบความฟิตนะครับนี่คือสภาพความพร้อมของวัตฟอร์ดส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับรายชื่อผู้เล่นที่ ไม่สามารถลงสนามได้นะครับก็จะ ไล่ไปตั้งแต่ฮาวิเอเลียตนะครับซึ่งบาดเจ็บยาวนะฮะถือว่าโอกี้เนี่ยต้องรอทดสอบความฟิตนะครับ ส่วนเทนส์อเล็กซานเดอร์โน มีภาพเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วนะครับกับลิเวอร์พูลและก็ติอาโกอาคันตราด้วยส่วนดิโก้โจต้านั้นจะพลาดการลงสนามนะครับเนื่องจากว่า ได้รับบาดเจ็บ กับทีมชาติโปรตุเกสไม่ได้ลงซ้อมเลยนะครับส่วน2คนนะฮะนั่นก็คืออลิสันเบเกอร์กับฟาบิโย น่าจะกลับมาไม่ทันนะครับในนัดที่เจอกับวัตฟอร์ดนะครับนี่คือทีมนิวนะฮะ ก็ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็บอกว่า2คนนะฮะอลิสันเบเกอร์กับฟาบิโยไม่สามารถมาได้นะครับ มาทันอยู่นะครับแต่ว่าคงไม่น่าจะพร้อมลงเล่นนะครับเพราะว่ามันกระชั้นชิดเหลือเกินนะครับส่วนดิโก้โจตันเจ็บนะครับไม่น่าจะฟิตทันนะครับส่วนผู้รักษาประตูก็จะเป็นเคลเลเฮอร์นะฮะลงแทนที่อลิสันเบเกอร์แล้วก็กองกลางนะครับจอร์แดนทันสัน ก็จะได้ลงสนามส่วนฟาบิโยจะไม่ได้ลงนะครับจะเป็นหน้าที่ของเจมส์มินเนอร์นะครับส่วนเทน นั้นคาดการณ์ว่าน่าจะกลับมายืนตำแหน่งทางแบ็คขวานะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นนะฮะนั่นก็คือติโก้คันร่านะครับ ก็ สามารถนะครับ รอจนถึงวินาทีสุดท้ายแต่มีภาพการซ้อมของเจ้าตัวนะครับกับลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับ ถ้าไม่พร้อมก็จะเป็นเคอร์ติสโจนนะครับหลังจากที่กลับมาจาก อังกฤษชุดU21นะครับส่วนกองหลังพร้อมนะครับ ฟานไดนะฮะมีนะครับแล้วก็จะมีโจโกเมสด้วยนะครับรอ standby แล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ นี่คือทีม new ของลิเวอร์พูลนะครับ เราไปดูทั้งฝั่ง 11 รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามแล้วก็ line up ของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับโดยวัตฟอร์ดนะครับของกุนซือคาร์ดิโอลานิเอรี่นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะ ก็จะ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็น เบนฟรอสเตอร์นะครับกองหลัง 4 คนทางด้านซ้ายนะครับเป็นแดนนี่โรสนะครับเซนเตอร์ก็จะใช้นิโคลัสเอ็นคูลูนะครับจับคู่กับ วิลเลียมส์ทอสเอ็งโกนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็น กิโกเฟเมเนียนะครับ ส่วนเซนเตอร์ตัวรับนะครับก็จะใช้ โมซาซิโซโกนะครับตรงกลางยืนจับคู่กับ จารุสกุกะนะครับ จารุสกุกะนะครับขออภัยดิซิโซโกจับคู่กันส่วนขยับมาแผงกองกลางนะครับทางด้านซ้ายเป็นมานูเอลเดนิสนะครับ ทางด้านซ้ายส่วน playmaker นะครับเป็นทอมส์เคอร์เวอรี่นะครับ ขวาสุดก็จะเป็นอิสมาลาชานะครับส่วนหน้าทิ้ง ไว้คนเดียวก็คือเปรโดนะครับซูเอลเปรโดนะครับศูนย์หน้าร่างใหญ่นะครับ นี่คือ line up ของวัตฟอร์ดขยับมาที่ฝั่งลิเวอร์พูลกันหน่อยที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเคลเลอร์เฮอร์นะครับกองหลัง 4 คนทั้งขวาเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเซนเตอร์คาดการณ์นะครับว่าจะใช้โจโกเมสจับคู่กับเจลมาติปนะครับส่วนฟันได ในสื่อยังมาว่าอาจจะได้พักนะครับส่วน ซ้ายสุดเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ขยับมาที่แผงกองกลางเป็นเจมส์มินเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันเคอร์ติสโจนนะครับ3ประสานในลุกใช้ซาร่าเฟอร์มิโนแล้วก็มาเน่นะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูล เรามาดูหน่อยนะครับว่าให้ใครชนะทั้งสื่อนะครับ ทั้งสื่อก็ยังมองว่าเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่จะบุกมาเอาชนะไปได้3-0นะครับ โดยเขาบอกว่าวัตฟอร์ดเนี่ยเพิ่งไล่ซิโก้มูยอสออกไปนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติคือเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนมือเป็น คาร์ดิโอไลนี่เอรี่นะครับเข้ามาคุมทีมแทนนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นผู้คร่ำหวอดเลยเป็นกุนซือที่เน้นผลการแข่งขันเน้นรูปแบบนะครับของ ลานี่เอรี่นะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลเองนะครับออกฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะล่าสุดนั้นก็ ในลีกและก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เก็บคะแนนเป็นว่าเล่นนะครับแต่ล่าสุดนั้นครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาพ่ายแพ้กับวัตฟอร์ดมา 3-0 นะครับ <laughs> สำหรับลิเวอร์พูล ก็เป็นอะไรที่ผลงานที่ไม่ค่อยดีนักนะครับโดยเฉพาะอิสมาลชาวเนี่ย บั่นป่วนแนวรับของลิเวอร์พูลได้ดีมากนะครับ อันนี้ทางสื่อเขาวิเคราะห์นะครับ แต่เขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามแล้วนะครับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนี่ย เรียกได้ว่า เปลี่ยนโฉมใหม่เลยหลังจากได้กองหลังมาครบถ้วนนะครับแล้วก็ยังมองว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของโมเมซาร่านะครับ เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นระดับโลกไปแล้วเขาบอกว่าซาร่านี่คมมาก เขาก็เลยคาดการณ์ว่า key man คนสำคัญก็คือซาร่านี่แหละที่จะทำให้ลิเวอร์พูลบุกมาชนะไปได้3-0นะครับ ทางฝั่งสื่อนะครับเขามองอย่างนี้นะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับส่วนแอดมินก็ยังคงมองเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่มี ภาษีที่เหนือกว่านะครับจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับก็คิดว่าคาดการณ์น่าจะประมาณ เฉือนชนะนะครับแต่สื่อเขาให้ 3-0 เลยนะครับแต่แอดมินคิดว่าน่าจะ 1-0 น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะครับกับการขาดนักเตะไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวทีมชาติบราซิล2คนเลยนะครับที่ขาดไปนะครับ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับคู่นี้เนี่ยคือจะเล่นกันในวันที่ 16นะครับของ เป็นค่ำคืนวันเสาร์นะครับ เป็นคู่ที่เรียกว่าไม่ดึกมากนักนะครับแฟนๆก็รอติดตามชมกันนะครับวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นนัดที่ 8 ของฤดูกาลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็เชิญร่วมสนุกกันคอมเมนต์ทายผลสกอร์ข้างล่างคลิปเช่นเคยนะครับแอดมินให้ชนะฉิวเฉียด 1-0 นะครับส่วน ทางสื่อให้ชนะ 3-0 นะครับแต่คิดแล้วก็ ลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้ไม่ยากเย็นนักนะครับเพราะว่า เป็นช่วง นัดแรกด้วยที่เปลี่ยนกุนซือนะครับ ยังอาจจะติดต่อปฏิปต่อยังไม่ค่อยได้นะครับเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ